ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะและในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาสอนปั๊มยอดไลค์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะคะ ให้กับโพสต์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ และก็ทำตามกันได้นะคะโดยในวันนี้นะคะเราทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองใช้งานกันมาแล้วนะคะ เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองสำหรับใครนะคะที่จะทำตามกันแนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์นะคะ ให้มาเป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดที่เราทำรายการลงไปก็จะไม่สามารถอัพขึ้นมาให้เรากันได้นั่นเอง และในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ หรือจะสแกนเป็น QR code ที่ต้นคลิปนะคะ ก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะคะ และเมื่อเราคลิกหรือสแกนเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันได้เลย เสร็จแล้วเราก็ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ IG กันขออภัยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ Facebook กันได้เลย จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ค่ะและในส่วนบริการนะคะ ก็จะมีบริการแจ้ง rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกกันนั่นเอง เราก็เลือก rate ที่ต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันแล้วนะคะ ก็ให้เรากด Copy link ไปที่ด้านบนกันเลย จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนต้องการเพิ่มไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเพิ่มให้ดูสัก 100 ก็พอนะคะ ค่าเวลาก็เฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 4 บาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะและรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย แล้วเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่างแล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานเว็บไซต์และเกิดปัญหาต้องการแจ้งหรือติดต่อกับแอดมินก็ให้คลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอเป็นหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นในส่วนรูปภาพก็แนบไปที่ attach file แล้วก็ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป จากนั้นก็กดส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรงก็ให้คลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปหลายด้านขวามือตรงนี้เพื่อติดต่อแอดมิน 24 ชั่วโมงกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์กับเพื่อนๆ ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันตรงนี้ได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์จากนั้นก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครใช้งานใหม่หรือจะเป็นลูกค้าปัจจุบันที่มีการใช้งานกันอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาดูซีรีส์หนังจีนกันได้เพียงแค่สะสมยอดได้ถึง 500 บาทนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้มากกว่า 300 กว่าเรื่องกันได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดไลค์กันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเรานะคะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากยอดขึ้นเกินนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปทางเว็บไซต์ก็อาจจะใจดีแถมให้เรากันอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ